สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเบิดทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องน้องคำพี่น้องเอ้ย
ห้องพอใช่ไหม
พ่อใหญ่จ้อยนี่ตู้ยังบ่มากินอยู่
สบายดีพี่น้อง
ห้าแม่จืดลงมือก่อน
นี่ก่อนสร้างมันนี่ไม่สอ
สบายดีพี่น้อง มาเด้อกินตำมะฮง
นางแมวพี่น้องเอ้ยสาวโสดเด้อนี่พี่น้อง
สร้างอยากมากก็มาบ่อยากมากก็อย่า
ผู้ใดบ่มีคู่กับไปได้นี่สาวโสดนี่นะนี่
ขาวดาวขาวดาว
ข่าวดาวเพิ่นว่า อยากมีคนมาอยู่ข่าวดาวเว้ย
สวดขามปีไง
สวยครับปีเลยเนาะ
จับปะหน่อย
อุ้ยตำมีดกัน
ห้องพญาจอยนะเหรอ
พ่อ มาเด้อ
มันเด้อเท่านี้ลงมือก่อนแล้วเด้อ
เครื่องผ้าก็สีงามงามเนาะ
แบบเมฆไหลเนาะ
แม่
มามาแล้วมา กินข้าวปะนี่
อยากสิกินกันยังเมนูฮะกันไหนโอ้ย
แต่ละมือ
คนบ่มีเวียกก็สิกินก่อนนะ สอ
คนบ่ได้เฮ็ดเวียกลงมือเลยเด้อ
ของเนยเด้ของเนยเด้
พี่คงเนยอยู่พี่อ่ะ
โอ้คนตามเองเพิ่นบ่นั่นน่ะ
ตามเองเพิ่น
เดี๋ยวบ่กินก็บ่กินมาแม่จูบให้มา อยู่เฮือนมาโสดใส่ของตัวเองเป็นว่าว่า
แล้วพี่น้องมากินตำอันน้ำกันเด้อ
สบายดีพี่น้องมาเด้อปลาลุงปลาลุง
ให้แล้ว
มาแม่
คือเท่นั่นเอาผักขะแยงคุยนะ
เขียวหวาน
แม่ผักขะแยงยังบ่ได้ไปเก็บเนาะปีน
แล้วสอ
งัวผ่ามาเลยเนี่ย
โอ้บอกอีกแล้ว
แม่บ้าวตายว่าสิมาเก็บอยู่ก็เงียบเลยล่ะ
เก็บยัง เก็บไปแง่งอ่ะ
แม่น
โอ้ยอยากว่ะ เอาตอนนี้นะมันลง
ยาเขาไปให้มันกระแข็งมันบ่แซ่
แม่น
แม่มันเอาขึ้นมาไหม
กินกับตำบักงิ้ว
ลูกจะบะ
ได้จะตู้นะ
มะเขือไปมันน้ำเนี่ย
ตาม
มันมาเนี่ย มันอะห่วง ไปดำเฮา
แค่นั้นบ่งเขาไปอยู่กันนะ ลูกมามามา อันนี้คือสมพักพี่น้องเอ้ย
สบายดีที่เขาเที่ยงไหนนี่
แม่
เนี่ยแย่
จุ่มแน่จุ่มแน่
เที่ยงละบ่
ๆนะครับ
12 โมง
มันจะสิบ่ายแล้ว
อืม
ต้องผักเลย
งามแบบนี้เลย
คือมันแล้ว
ขอบปุ่นเนาะ
มา
อืมแซ่บบ่
แล้วมันเอาแซ่บเยอะ
อืม
สาวแมวมากินข้าวน้ำพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ลงปีกลงแดนเลยเหมือน
ขา
ฟังมันฟังหนักมันมากก็ขึ้นยาเปิดถือข้ออยู่
อืม
ยังมามากกลางเว้น
บ่มาแล้วกลางคืนไปแล้วนะ ตั้งแต่ไปว่าจ้าเอไม่ก่อนหมอบเห็นแล้วเนาะ
มาเด้อ
แม่ยายเจ้ให้จับดักบ่
อืม
เออผัวหมอจันหอมได้ปะเนาะอะโนนะ แต่เพิ่นไปใส่กับแทนา
อืม
โอ้ยแม่เมียมากินบ่เลย
ไต
อืม
เขาจ้างเขามาให้ยังก่อนนะ
ก็บ่เห็น
ตัดพื้น
ขึ้นเขาว่า
อืม นี่ครับเลี้ยงเขา
อ๋อพักกันเบาเมื่อนั้นว่านี่นี่สเนาะ
อืม
เดี๋ยวพักกันเบากันไปจ้ะ
เอาพอ
มันบอกครับมันเอ็ดมันทางผีอยู่แล้ว
ไม่ใครอยู่บุเรื่องเมียนเซ็ตมาเนี่ย
บ่
อืม
โอ้
ดึงบ่เนี่ย
ไม่คือดึงยัดใส่รัดเนี่ย
ห้องไงตู้ห้องมากินข้าว
เอ้า กินข้าว
กินหรอก
เออมากินข้าวพี่น้องเอาตะแดก
กิน
ยัดเลยนะ
สาวแมวหมักตอนปลาแดกเนาะ
อืม
เอาเลยฉีกเลือดร้อย
บ่แม่นมันตัวหน่อยดิ
นะ
เอาเนาะ
มันน้อย
ฉีกนั่นแหละฉีกอยู่
อืม
พารักได้สิ
โอ้
พาเองผมก็ว่าพาเขา
มาเขาก็สิพาเข้าละ
อืมเห็นบ้าจับพื้นเขา บอจับพื้นเอาไหม
เขาบอกให้
อยู่ไม่ชวน
ตำมันจับ
บอกปลาลุงหน่อยไหมลูกกินตำกันเด้อ
ตำหงเด้อบอกฮะ
อันนี้ตำเองบ่
แซ่บ
โอ
มีคนเอาเนย้จ้ะ ทำเองก็เป็นบ่เอาเนยเจ้า
มาเลขเถอะเว้ยตำ
อืม
โอ
เอง
้
ตำเองโอ้ย
เจ้าก็เก่งดีเนาะ
ตำเองกับ
เอาเนย
ตำเอง
น้อยข้าวแม่น้อย
เป็น
โยกก็ได้
ตำเองให้เอง
กินเด้อเฮ้ยค่ะ
บ่
มันเบิดเนี่ยมันจะเป็นข้าวเย็นอ่ะเอาไปเอา
อืม
ตำเองให้เอง
โยกได้ไหมน้อยเด้อ
ข้าวหลานเผ็ดอยู่กัน บอกกันแล้วเนาะบอกแพ้ข้าวหรอก
ดีแล้วให้หลาย
กินแล้วกินข้าวไปแล้วแล้ว
อืม
ก็เล่นหมักพริกมากก่อนไม่ใช่มาแหกเยอะ
มือหนามือหนา
สองคน
มือหนาตัวจะเริ่ม
เอาแบบแลนน้ำบ่ทันหรือเปล่า
เอาเอาแบบเนาะแม่เนาะ
แกชื่อว่าน้ำเห็นหนามาจากเถื่อ
อืม
เมื่อนี่พี่น้องจักเมื่อย่ำได้ประเทศมาโอ้ยพี่น้องเลย
ลมเด้ลมแรง
ชาแมวนึกว่าเพื่อนอยู่ทางใต้ไม่ลมพัดมาทางที่อยู่บ่ได้เด้อคะแนนนี้เด้อ
แมวแมววิ่ง
อืมหน่อยค่ะ
ลมเปลี่ยนทิศ
เลย
จุบจุบ
อืม ดูกิน
อืม
น้องอำเนยผมตั้มใหม่
อืม
สดกินคะแนนไปเห็นสดแล้ว
เรามาแบบกินเขาตัวเองไป
ตอนอยู่อันตอนตามนะกิน
บ้า
เน่ากินเน่า
กินข้าวโคก
โอ้โห
อืม อันนี้มันอยู่ไหน
ก้มแล้วจะหัวจะเขาโคกก้ม
บ่
อืมฉันก้มกินเท่าไหร่
ทั้งตำทั้งกิน
เขาทำทั้งกิน
ตายคนกินเผ็ดแล้วเด้อ
เผ็ดเผ็ดอืม
บ่แล้วหนัง
กระตำเปล่า
แต่ก็อย่างนั้นหนังปลาหนัง
บอลลานอันนี้เด้นี่มันเผ็ดกินของแข็ง
น้อง จุกมาหา
เป็นบอลานเจดำกับเจ็บในท้องที่ปลาย
อืม
อ๋ออันนั้นนะบักอันนั้นนะ
โอ้ยไปหาหมอไปเลยหมอ
เอาปีเราไปกิน
อ๋อ
มาไหมถูก
แล้วมาเจ็บตั้งแต่ที่พ่อ
อืม
ครับ
45 บาท
โอ้เฮ้ยเขาได้หมดรักไม้อันนี้นะ
อืม
ไม่ได้ว่ารักเช่าบาท
รัฐบาลจ้างเขา ไม่เขาเองจ้างเขาเลย แต่มันเอียงเขาเบิด เรื่องเขาไม่
อันนี้ได้สนะ
จังแล้วเธอเหลือเองเธอบอก
สิเพิ่นพากันว่ารักษาพี่น้องเอ้ย
เนี่ยรัก 7,000เนี่ยรัก7,000
แรกไร
อันนี้เจ้าของไม้พันตัว
มันอย่ามาปะ
มันก็พอเอาอยู่แล้ว7,000มันหา
สวัสดีพี่น้องกินข้าวเด้อ
มันกลัวหาเป็นชาบาทแหละ
จอยก็ยิ้วขาวไปพุดน้าน่ะนะเมื่อกี้กินสมไป
ชาบาทนั่นจะ5,000
มันกูอ่ะพุดส่วน ยังไงวะ
ว่าไปว่าไปว่าไปแล้วก็ได้
ไม่เนี่ยมันเนี่ยละ พูดพยายามมันช่างก็แล้วด้วย
เอาค่ะค่ะนะเอ้ยตัวคุยตัวอย่าจับไหม จับไปเลย
ฮะ
โอ้ ต้องควรได้
มันจะตะโล โอ้ย
เรื่อยๆครับบ่อย
เออยาก เจ็ดพัน
ทางไหนแล้วจะว่าทำแหละหายมาจัก
7,000ก็ได้ดีเด้อ
ต้ม
ปกติไม่เขาจ้างแมตละเท่าลักละเท่าบาท เท่าบาทมันพอได้7,000
โอ้ปลาไม่ใส่ปูน
เพราะว่า
นั่นตอนไหนล่มลูก
เออหา
ตกเตียงนั่นน่ะ
โอ้รัก
แม่รู้เขาเอาไปเก้าบาทมันเปลี่ยนอะไร
ตอนก็แดด
บอกพูดนี่บอกแปลก พูดบ่อย
กินพี่น้องเอ้ยตำ
มาแล้ว
สาวแมวก็มากินนำน้องอเนยโอ้ยน้องอเนยใส่ของน้องอเนยตำนะเหรอ
ตอนประเด็กพี่น้อง
แน่ เออเออ
โอ้โห
มากินมันเท่ากัน
สีมือของใครวะ เดี๋ยวกินมากินเด้
มาแก้ทำ
เอาเด้อ เอาครับ
ลมแห้งแห้งพี่น้องเอ้ย
กินได้ถัก
ทำมากินทำมากิน
โคตรโพ่ลม
เอามาเข้ามา
เอาแล้ว
เนี่ย
ดูดู
ด้วย
บอก
หมอมันครับ
ข้าเกิบ
ง่ายมันจับเกิดไปมาเลยป้อง เอามา
อีดุย
เคยเห็นมาอยู่จ้ะ
ถ้าจะไปเกิดผ้าใบเนาะ
ของบ่จัก
บ่มันเคยเห็นเรามาอยู่
มาอยู่แล้วมาบ่ ถลกมัน
มันเฮิงมาเถอะหนึ่งมันบ่จื้อ
เพิ่ง
สดกะคักโลด
เข้า
ผู้เพิ่นบ่อยากได้ยินปานใดดอกพี่น้องเอ้ย
กูกินแล้ว ข้าตัวตื่นไปตอบไม่ยัง
มาทอก็ขึ้นมาแล้วนะ
อ่า
คนเบียดเลย
ข้าตัวเกิบ
คนดู
คนเวียกหลายคนรู้
ตึ้ม
หาเงินแจงเมียใหม่
<laughs> อิ๊ว
จากคนนั้นมา
มันปันนั่นเว้ย เอาไปได้
โอ้ มะเขืออ่อน
หาเงิน
ลมก็แฮงแฮงเนาะ
ว่ายาม
โพดโพ
เลยพี่น้องเอ้ย
เดือน 12 หัวลม
อยู่แต่มี
อย่าบังปลาลุงอีกล่ะ
หลายคน
แม่
ขึ้นมาพอยังบิวเมื่อ
เดือน 12 หัวลมต้องอิหยังก็ได้ยินกับเพิ่นว่าออกนะ
ปวดท้อง
<laughs> แม่ พี่น้อง คลิปนี้ก็สมมาพาควรสิได้ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง
สวัสดีนะลูก
สบายดีไหม
สบายดีพี่น้อง
ไปแล้ว
มาตำหุ่งเด้อ แซ่บเด้อ
แซ่บ
แซ่บแซ่บ
กินมันเบิดเด้อ ตำหุ่งเด้อ
กินมันเบิดเด้อ ลุยอย่างเดียวเลยจ้า
ต้ม